สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำหลนปลากระป๋องนะคะ เราก็เอา กะทิใส่ ก่อนค่ะ แล้วก็เอาหมูสับลงไปนะคะ เราก็ ทำให้หมูสับกระจายกระจายก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิไปอีกค่ะ ก็ใส่พริกลงไปนะคะ พริกชี้ฟ้ากับพริกหนุ่มค่ะ พริกฟ้าแดงแล้วก็พริกหนุ่ม ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อย เราใส่ตะไคร้นะคะ หอมแดง ใบมะกรูดค่ะ ก็ใส่กะทิไปอีกนะคะ พริกลูกโดดค่ะ พริกขี้หนูสวน แล้วก็ใส่ปลากระป๋องไปนะคะ แล้วก็สักทีกดกดใส่น้ำปลากระป๋องให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ชิมนะคะ เพราะว่าต้องชิมก่อนค่ะ แล้วค่อยปรุงน้ำปลานะคะ เพราะว่าปลากระป๋องเขาก็มีรสชาติแล้ว นี้เราก็เติมน้ำปลานะคะ ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เดี๋ยวก็ค่อยๆชิมนะคะ ปรุงรสตามความชอบของเราค่ะ ถ้ายังไม่ได้รสชาติเราก็เติม ตอนนี้เค็มยังน้อยหน่อยนะคะ ก็ใส่เค็มใหม่ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้ ตะไคร้พวกพริกกระสุกให้ดีๆหน่อยนะคะ ใส่ต้นหอมซอยไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ ปิดกระทะได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ หลนปลากระป๋องค่ะ นี่ค่ะ หลนปลากระป๋องของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ